ข้อดีของโรงเรียนรัฐบาลที่อเมริกาก็คือฟรี ฟรีไปจนถึงจบม.ปลายเลยค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือถ้าไม่ได้อยู่โซนใช่ไหมจะเข้าโรงเรียนนี้ไม่ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือโรงเรียนเนี่ยในอเมริกาก็คือโซนไหนมีเงินเยอะก็โรงเรียนก็จะดี แล้วพอลงโซนไหนโรงเรียนดี คนก็จะย้ายเข้าไปย้ายเข้าไปแล้วก็ไปซื้อบ้าน ซึ่งก็ตามที่คิดไว้ค่ะ บ้านโซนนั้นก็จะแพง เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ย คนอเมริกาเลือกย้ายบ้านซื้อบ้านตามโซนโรงเรียนค่ะ สวัสดีค่ะ Welcome back to another episode of Mommy Undefined กลับมาพบกันอีกครั้งกับเมย์นะคะ กับการเลี้ยงลูก 3 คนในมหานครนิวยอร์กนั่นเองค่ะ วันนี้เมย์จะมาพูดถึงว่าการศึกษาในนิวยอร์กเนาะมันจะต่างยังไงกับประเทศไทย เพราะว่าเมย์มีลูกเล็ก 3 คน ซึ่งตั้งแต่ท้องเนี่ยเราก็จะคิดก่อนเลยว่าจะส่งลูกเข้าโรงเรียนที่ไหนดี เพราะที่นี่เนี่ยที่ระบบที่อเมริกาเนี่ยค่ะจะมีระบบโรงเรียนรัฐบาลนะคะ ซึ่งจะเริ่มจากปีชั้น K หรือ Kindergarten นั่นเอง ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วก็น่าจะอยู่ที่ประมาณอนุบาล 3 ค่ะ ก็คือเขาจะเริ่มจาก K แล้วก็ป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 พอจบป.5 เนี่ยจะเรียกว่าจบโรงเรียนประถม คือจะตัดต่างจากประเทศไทยเนาะ ประเทศไทยจบตรงที่ป.6 ใช่ไหม แต่ว่าที่นี่จะตัดตรงที่ป.5 พอขึ้นป.6 เนี่ยเขาจะย้ายไปเรียนที่โรงเรียนมัธยมต้น ซึ่งก็จะมีป.6 7 8 จะนับต่อกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอจบ 8 เสร็จปุ๊บ ก็จะเป็น 9 10 11 12 อันนี้จะเรียกว่าเป็น High School หรือว่าเป็นโรงเรียนม.ปลายนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นม.ปลายจะมี 4 ปีเนาะ แล้วหลังจากนั้นก็จะไปต่อมหาลัยหรือไปต่อ college ตามที่ต้องการได้เลยค่ะ วันนี้เมย์จะมาพูดถึงหลักๆก็คือช่วงปฐมวัยเนาะ ช่วงแรกสุดก็คือจะเป็น preschool หรือว่าโรงเรียน nursery นั่นเอง ซึ่งจะเป็นช่วงก่อนที่จะเข้า K ใช่ไหม ตอนนี้จะเป็นส่วนที่พ่อแม่จะต้องจ่ายเองนะคะ เพราะว่าจะเป็นเอกชนทั้งหมด อาจจะมีระบบสถานรับเลี้ยงเด็กของรัฐมารับบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่จะมีน้อยค่ะ แล้วก็วันนี้เมย์จะขอพูดถึงหลักๆก็คือเป็นโรงเรียนเอกชนเนาะ ซึ่งโรงเรียนเอกชน preschool เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะมีขนาดเล็กมาก เล็กมากขนาดไหน คืออย่างเช่นอายุหนึ่งก็มีชั้นมีห้องเดียว แล้วห้องหนึ่งก็มีเด็กแบบ 10 คน 15 คนแค่นั้นเลย เพราะว่าที่นี่เขาจะกำหนดไว้ว่าห้ามเด็กเกินกี่คนกี่คน แล้วต้องตัดเป็นอีกห้องหนึ่ง แล้วก็จะมีการกำหนดสัดส่วนของครูกับเด็กด้วยค่ะ อย่างน้องเคนลูกคนสุดท้องเมย์ใช่ไหม ตอนนี้ไปเรียน preschool เด็กทั้งหมดในห้องเนี่ยมีประมาณ 17 คน แต่ มีครู 3 คน เพราะฉะนั้นสัดส่วนก็คือจะเป็นแบบนั้นเลย 17 คนแล้วมีครู 3 คน ในเมื่อ preschool เป็นโรงเรียนเอกชนเนี่ย ข้อดีก็คือจะมีแบบระบบที่ไปเรียนแค่ครึ่งวันก็มี ไปเรียนเต็มวันก็มีแล้วแต่ชอบเลยคือพ่อแม่สามารถเลือกได้ตลอด การเรียน preschool ของที่นี่ ก็คือใช้เด็กเป็นศูนย์กลางเนาะ แล้วก็จะมีโปรเจกต์อะไรต่างๆ มาให้เด็กทำซึ่งอย่างในห้องเรียนเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหม ก็คือมีของเล่นต่างๆ เขาจะเรียกว่าเป็นเหมือนเป็น station หรือเป็นอะไรสักอย่างเนี่ย ก็คือแผนกนี้เป็นเกี่ยวกับ ระบบสุริยะจักรวาล แผนกนี้เป็นเกี่ยวกับเลขนะ ส่วนนี้เป็นเกี่ยวกับภาษาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีการยื่นให้เด็กไป แล้วก็ให้เด็กนั่งพื้น แล้วก็ นั่งทำด้วยตัวเอง ถ้าไม่สนใจก็ทำอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนหลังจากนั้นพออยู่ preschool 3 ปีเสร็จ ตอนจบตอนสุดท้ายเนี่ยจะมีเรียกว่าเป็น graduation ด้วยก็คือเป็นวันจบด้วย แล้วเด็กที่จบ preschool เนี่ยบางทีก็จะได้ใส่ชุดหมวกชุดครุยเหมือนตอนรับปริญญาเลย ซึ่งก็น่ารักดีค่ะ พอหลังจากนั้นปุ๊บก็จะเข้า K แล้วพอเข้า K เนี่ยก็คือจะเป็นการเริ่มระบบการศึกษาของอเมริกามาตรฐานจาก K แล้วก็จะอยู่ไปได้ถึง จบม.ปลายเลยก็คือเกรด 12 นั่นเองค่ะ ปีที่ลูก 5 ขวบเนี่ยทางรัฐหรือว่าทางเทศบาลในเมืองนั้นๆน่ะก็จะส่ง อีเมลมาว่าคุณสามารถจดทะเบียนเอาลูก เข้า K ได้เลยนะคะ คือที่เนี่ยเขาจะมีเช็คเลย เพราะว่าเวลาเด็กเกิดใช่ไหม เขาก็จะเห็นว่าเออเด็กคนนี้เกิดอันนี้อันนี้ปีนี้นะ เพราะฉะนั้นน่ะ ถึงเวลาเข้าเรียนแล้วต้องไปเรียนค่ะ ถ้าจะไม่เข้าต้องมีการแจ้งตลอดว่าทำไม ย้ายออกจากเมืองหรือว่าจะ homeschool หรือว่าอะไรก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเขาจะมีการเช็คตลอดว่าเด็กไปโรงเรียนไหมไม่ไปทำไมทำไมไม่สมัครเข้าอะไรเงี้ยค่ะ ข้อดีของโรงเรียนรัฐบาลที่อเมริกาก็คือฟรี ฟรีไปจนถึงจบมปลายเลยค่ะ แล้วฟรีจริงๆก็คือไม่มีเก็บค่าชุด ค่าหนังสือค่าสมุดไม่มีค่ะ ฟรีเลยก็คือส่งลูกไปแล้วจบ ถ้าจำเป็นจะต้องนั่งรถโรงเรียน ก็จะมีรถโรงเรียนมารับไปส่งด้วย โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มใดๆทั้งสิ้น อ้าวแล้วเขาเอาตังค์ที่ไหนล่ะ งบของโรงเรียนเนี่ยจะมาจากภาษีของคนที่อยู่ในเขตโรงเรียนนั้น ข้อดีก็คือโซนโรงเรียนนั้นๆเขาก็จะมีอิสระในการกำหนดอะไรได้เยอะขึ้นเนาะ อย่างเช่นจะเอางบไปทำอะไร จะจ้างครูคนไหนอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ต้องรอมาจากส่วนกลางตลอด จะจัดกิจกรรมอะไรอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าจะมีแนว คร่าวๆให้จากรัฐเนาะ แต่ว่าถ้านอกจากนั้นก็คือโรงเรียนหรือว่าครูใหญ่เนี่ยจะสามารถมีอิสระในการกำหนดได้เลยว่าเออจะทำกิจกรรมอะไรจะ เปิดปิดวันไหนก็จะมีการคุยกันของในแต่โซนโรงเรียนนั้นๆไปเลยเงี้ยค่ะ เพื่อให้มันเข้ากับประเภทของคนที่อยู่เนาะ เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือที่นิวยอร์กเนี่ย คนจะอยู่มีหลายเชื้อชาติ มีหลายเผ่าพันธุ์ มีหลายศาสนาใช่ไหมเวลาแต่ละปีเนี่ยเขาก็จะมีการเอามาถกกันว่า เออปีนี้วันหยุดมีตรงวันไหนบ้าง วันไหนควรจะหยุดให้บ้างของศาสนา ยิวที่นี่ก็จะมีเยอะ แล้วก็หรือไม่ก็ศาสนาเป็น หรือว่าจะเป็นกลุ่มคนจีนอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งอยากจะหยุดตรุษจีนอย่างเงี้ยก็จะมาคุยกันแล้วก็จะได้กำหนดว่าวันไหนควรให้โรงเรียนหยุดได้บ้าง แล้วที่สำคัญก็คือถ้าไม่ได้อยู่โซนใช่ไหมจะเข้าโรงเรียนนี้ไม่ได้ได้ไหมไม่ได้เลยค่ะ
สมมุติอันนี้คือเมืองใช่ไหม เสร็จแล้วปุ๊บ โซนโรงเรียนก็จะเป็น อย่างนี้ แค่นี้เองเพราะฉะนั้นสมมติบ้านคุณอยู่ตรงนี้ ก็คือจะไปโรงเรียนนี้ไม่ได้ สมมติโรงเรียนดีๆเนี่ยอยู่ตรงนี้เลย มีประถม มีมัธยมต้น มีมัธยมปลายอย่างเงี้ยใช่ปะ ก็คือเฉพาะคนที่บ้านอยู่ในตรงนี้ค่ะ สมมติอยู่ตรงนี้ ก็คือจะไปโรงเรียนนี้ได้ แต่ถ้าบ้านอยู่ตรงนี้ปุ๊บ ก็คือจะต้องไปโรงเรียนอีกโซนหนึ่งที่อาจจะไม่ใช่โรงเรียนโซนที่ดีที่สุดที่อยากเข้าจริงๆเนาะ เพราะฉะนั้นที่นิวยอร์กหรือที่อเมริกาเนี่ยค่ะจะแบ่งเป็นอย่างนี้หมด ก็คือคุณจะต้องอยู่โซนบ้านแค่ตรงนี้ บางทีข้ามถนนมาเงี้ยก็ไม่ได้ละ
เพราะฉะนั้นข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือ โรงเรียนเนี่ยในอเมริกาโซนแต่ละโซนเนี่ยก็คือจะมีความคุณภาพของโรงเรียนก็จะไม่เท่ากันถูกไหม ก็คือโซนไหนมีเงินเยอะก็โรงเรียนก็จะดี แล้วพอลง โซนไหนโรงเรียนดี คนก็จะย้ายเข้าไปย้ายเข้าไปแล้วก็ไปซื้อบ้าน ซึ่ง ก็ตามที่คิดไว้ค่ะ บ้านโซนนั้นก็จะแพง เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนอเมริกาเลือกย้ายบ้านซื้อบ้านตามโซนโรงเรียนค่ะ อย่างเราก็คือเมย์ก็อยากได้โรงเรียนดีๆใช่ไหมเมย์ก็จะเลือกบ้านที่อยู่ในโซนที่โรงเรียนติดอันดับ top 10 หรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ ของรัฐหรือของประเทศ เพราะว่า เราก็อยากให้ลูกได้โรงเรียนดีๆใช่ไหมแต่ข้อดีก็คือพอเขากำหนด โซนโรงเรียนที่อยู่กับบ้านแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติคุณอยู่บ้านแล้วอยู่โซนนั้นก็จะมั่นใจได้เลยว่าโรงเรียนอ่ะก็จะไม่ได้อยู่ไกลจากบ้านไปขนาดนั้น บางคนก็แบบเดินไปโรงเรียน ถ้าไกลมาหน่อยก็ นั่งมีรถโรงเรียนมารับส่ง อย่างเมย์ก็คือจะอยู่คาบเกี่ยวกับพอดีเลยก็คือจะไป ส่งลูกที่โรงเรียน ซึ่งอย่างมากก็ขับรถ 5 นาที 10 นาทีอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำให้มีผลกับคุณภาพชีวิตนะเมย์ว่า เพราะว่าลูกก็ไม่ต้องตื่นเช้า อย่างเด็กที่เนี่ยแบบเรียน 8 โมงครึ่งใช่ไหมตื่นกันแบบ 7 โมงครึ่งเพิ่งกินข้าวเอง <laughs> แล้วส่วนใหญ่ก็คือเด็กก็จะเดินไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะน่ารักดี แล้วครูก็จะออกมารับ คุณครูใหญ่ก็ออกมารับ เป็นการสร้างความเป็นชุมชนด้วยเนาะ เพราะว่าทุกคนก็อยู่บ้านแถวนี้กันหมดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ทำให้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยตรงนั้น เวลาทำกิจกรรมอะไรก็ง่าย ก็แบบชวนกันมาอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าทุกคนก็จะอยู่ใกล้ๆกันหมดเนาะ การเรียนการสอนของ เด็กเล็กเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกันเลย ถึงแม้จะเข้า K หรือป.1 ป.2 ก็ตามอ่ะ จากที่เมย์เห็นก็คือในห้องก็จะมีครู2คน สมมุติเด็ก 20 คนก็จะมีครู2คน ซึ่งสัดส่วนเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากกับตอน preschool เท่าไหร่ เพราะว่าอย่างตอน preschool ก็คือเข้าใจว่าเด็กต้อง มีการให้ ความเอาใจใส่เยอะใช่ไหม แต่พอโตๆขึ้นมาก็คือเด็กจะเริ่มเยอะขึ้น แต่ก็จะไม่ได้เยอะแบบ 40 คนต่อครูคนเดียวอะไรเงี้ยจะไม่มีแน่นอนจะไม่เห็นแบบนั้นเลย ในแถวนี้นะคะ ก็คือเขาจะมีการกำหนดไปเลยว่า ได้มากกว่านี้ไม่ได้แล้วไม่งั้นจะต้องมีผู้ช่วยครูมาเพิ่ม มีการจ้างคนมาเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ครูที่นี่ก็คือ จะมีความสุขอยากสอนก็คือเขาก็จะสอนอย่างเดียว ส่วนหน้าที่อื่นอ่ะก็คือจะ ไปให้คนอื่นทำให้ครูใหญ่ทำมีรองครูใหญ่ แล้วก็ในโรงเรียนเนี่ยที่สำคัญจะมีพยาบาลที่ประจำห้องพยาบาลซึ่งเป็นครูพยาบาลจริงๆ และอีกสำคัญที่อย่างหนึ่งที่โรงเรียนที่นี่มีก็คือมี school psychologist หรือก็เป็นนักจิตวิทยาโรงเรียนที่จะอยู่ประจำที่โรงเรียนเลยค่ะ แล้วที่สำคัญกว่านั้นบางทีเนี่ยเด็กบางคนอาจจะแบบพูดได้ช้าหน่อย หรือว่ามี การเรียนการสอนอาจจะเรียนช้าหน่อย เขาจะมี บุคคลผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเลย ซึ่งมาดูเด็กกลุ่มนี้โดยเฉพาะมาช่วยเพื่อให้ว่าตามทันจะไม่มีการทิ้งใครไปแน่นอน ก็คือถ้าใครยังพูดไม่ชัดยังแบบเขียนไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะก็จะมีให้ แยกไปเรียนเสริมแบบกับผู้เชี่ยวชาญทางด้าน พฤติกรรมเด็ก การเจริญเติบโตของเด็กโดยตรงไปเลย ซึ่งดีมากแล้วยิ่งถ้ารู้ก่อนเร็วๆเนี่ยเขาจะให้เริ่มตั้งแต่ preschool ด้วยซ้ำโดยที่รัฐจะเป็นผู้รับผิดชอบช่วยหาคนมาให้ช่วยรับผิดชอบค่าใช้จ่ายส่วนหนึ่งด้วยซ้ำซึ่ง เมย์คิดว่าอย่างเงี้ยก็คือเป็นการที่คุ้มนะกับการที่เราเสียภาษีไปเนาะ อันนี้คือจบแค่ม.ประถมด้วยซ้ำนะ เพราะว่าตอนนี้ลูกเมย์อยู่ประถมใช่ไหมเมย์ก็จะรู้เรื่องประถมเยอะ ซึ่งต่อไปก็คือจะเป็นมต้นหรือมปลายอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้ามีใครอยากรู้อะไรเกี่ยวกับระบบการศึกษาของอเมริกา หรือว่ามีความแตกต่างยังไง หรือว่าถ้าคุณมีประสบการณ์ ในจากประเทศอื่นๆ maybe จากโซนยุโรปหรือว่าประสบการณ์ของโรงเรียนในประเทศไทยที่ดีๆเนี่ยเอามาเล่าสู่กันฟังได้ในคอมเมนต์นะคะ วันนี้ก็จบแค่นี้แล้วเจอกันใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ